New World 1 หน้า 101 แล้วนะครับผม ซึ่งหนังสือเล่มนี้มี 105 หน้านะครับ ไปกันเลยในเนื้อเรื่อง Teenage Preference Teenage นะครับ แปลว่าวัยรุ่นนะครับ Preference ก็คือความชื่นชอบหรือสิ่งที่ชื่นชอบของวัยรุ่นนะครับ Teenage นะครับ หมายถึงเด็กอายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ครับ คือที่ลงท้ายด้วยคำว่า teen ภาษาอังกฤษที่ลงท้ายด้วยคำว่า teen คืออะไรครับ 11 11 12 12 13 นะครับ 13 นะครับ 18 18 19 19 พอ 20 เป็น 20 เพราะฉะนั้น 13 ถึง 19 เขาเรียกว่าวัย teenage ครับ เพราะภาษาอังกฤษมันลงท้ายด้วยคำว่า teen นะครับ โอเค สิ่งที่ชื่นชอบของวัยรุ่น หรือว่าวัยรุ่นนั้นก็คือถ้าเป็นเด็กผู้หญิง girls ใช้อะไรบ้าง เด็กผู้ชายชอบอะไรบ้างนะครับ คุณครูนั่งแปลเมื่อกี้บางครั้งบางอย่างมันก็ล้าสมัยไปแล้วนะครับ เพราะหนังสือนี้ก็ออกมาหลายปีแล้ว ผู้หญิงนะครับจะชอบ เดี๋ยวคุณครูไม่ต้องไล่ไปหมายเลข1 2 4นะครับ ไล่ตามที่คุณครูเขียนไว้ก็แล้วกันนะครับ4นะครับ bracelet bracelet นะครับ bracelet นะครับ แปลว่ากำไลนะครับ ไม่ใช่กำไรนะกำไลนะครับ นี่นะครับ ภาพที่ 4 นี่คือภาพนี้นะครับ กำไลมือกำไลข้อเท้าอะไรก็ได้ทั้งหมด 1นะครับ make up make up เนี่ยคือเครื่องแต่งหน้าหรือว่าเครื่องสำอางนะครับนะ1 make up 3 ตามภาพนะครับ earring ภาพนี้นะครับ earring ก็คือต่างหู5นะครับ ring เฉยๆก็คือแหวนนี่นะครับแหวน2นะครับ necklace necklace นี่คือภาพใหญ่นี่เลยนะครับ ก็คือสร้อยคอ 6 purse นะครับกระเป๋านี่นะครับกระเป๋ามองเห็นอยู่พอดีเลยนะครับสำหรับผู้หญิง 8 นะครับ perfume perfume นี่นะครับเป็นขวดน้ำหอมนะครับ2ขวดนี้เขาเรียกว่า perfume ส่วน 7 นะครับ รองเท้าแบบนี้สำหรับผู้หญิงเขาเรียกว่า sandals นะครับ ก็เป็นรองเท้าชนิดนี้ นี่เครื่องประดับหรือว่าสิ่งของผู้หญิงนะครับ ส่วนของผู้ชายนะครับ เขาก็ยกตัวอย่างว่าชอบกีฬาเช่นบาสเกตบอลนะครับ แล้วก็มีรองเท้าก็จะชอบใส่รองเท้า sneakers ซึ่งแปลว่ารองเท้าผ้าใบ ใส่หมวกก็ใส่หมวกแก๊ปนะครับ หรือ soccer ball นะครับ soccer ball ถ้า soccer เฉยๆ แปลว่ากีฬาฟุตบอล แต่ถ้า soccer ball นะครับ แปลว่าลูกฟุตบอลนักเรียนดูคำศัพท์นี้ไว้ดีนะครับนะ ข้อศัพท์ที่4นะครับเนี่ยภาพนี้ก็คือ video game console ก็คือเครื่องควบคุมเกมก็คือเครื่องเล่นนะครับ เครื่องเล่นวิดีโอเกมนั่นเอง นะครับนี่สมัยนี้ไม่ทราบยังใช้อยู่หรือเปล่าคุณครูไม่ทราบนะ แต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าจะนั่งรูดโทรศัพท์กันนะ น่าจะไม่ต้องใช้ตัวนี้แล้ว เพราะ มันเปลี่ยนแปลงนะครับ หนังสือนี้หลายปีแล้ว ภาพที่ 7 นะครับ surfboard surfboard ก็คือภาพนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวคุณครูทำให้เล็กลงไปนิดนี่นะครับ ยาวเลยนะครับ ก็คือกระดานโต้คลื่นนะครับ ภาพที่ 6 นี่ bike หรือว่า bicycle นะครับ ก็คือจักรยานนี่เลยเห็นชัดเจน ภาพที่ 8 นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวนี้ก็นิยมกันเหมือนกันนะครับนะ คนอายุ 6-70 ก็บางคนก็เล่นนะครับ เพราะฉะนั้นระวังนิดหนึ่งนะครับนะสเก็ตบอร์ดนะครับ โอเคมาดูต่อ ทั้ง boys and girl ก็คือทั้งเด็กผู้หญิงและผู้ชายนะครับ ที่จะใช้สิ่งเหล่านี้นะครับ ซึ่งเป็นคำศัพท์ที่นักเรียนควรจะทราบ นั่นก็คือ television television แปลว่าทีวี television เนี่ยคุณครูต้องการที่จะบอกรากศัพท์ให้กับนักเรียนทราบเป็นความรู้เพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ tele นะครับ tele นะครับ tele เฉยๆเนี่ยภาษาอังกฤษแปลว่าไกลนะครับลูกนะ แปลว่าไกล เช่น telephone นะครับ phone แปลว่าอะไรครับ phone แปลว่าเสียง tele แปลว่าไกล telephone แปลว่าเสียงที่ได้ยินมาจากไกล เห็นไหมครับ ก็เลยกลายเป็นว่า แปลว่าโทรศัพท์ นะ มันมีรากศัพท์เหมือนกับภาษาไทยเรานี่แหละนะครับ ภาษาอังกฤษก็ tele นะครับ telephone phone นะครับ tele แปลว่าไกล phone แปลว่าเสียง เสียงที่ได้ยินมาจากไกลก็คือโทรศัพท์ เห็นไหมครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ television vision แปลว่าภาพนะครับนะ tele ทางไกลภาพที่เห็นมาทางไกลก็คือทีวีโอเคนะครับ ข้อที่ 2 ก็คือ camera กล้องถ่ายรูป แล้วก็ภาพที่ 3 นี้อาจจะเรียก watch เฉยๆนะครับ watch ถ้าเป็นคำกริยาแปลว่าดู แต่ถ้าเป็นคำนามนะครับ n จุดนี่คือคำนาม แปลว่านาฬิกา ถ้าใส่ wrist ก็ไปด้วยนะครับ แปลว่าข้อมือ wrist watch ก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ เรียก watch เฉยๆหรือเรียก wrist watch ก็ได้ แปลว่านาฬิกาข้อมือ ภาพที่ 6 นี้นะครับ นี่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับนะ นี่นักเรียนอาจจะงงนะครับ เอาหนังสือนี้เพราะว่าหนังสือ ออกมาหลายปีแล้วนะครับ ก็คือเครื่องเล่น MP3 เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วนะครับ มีครบหมดในโทรศัพท์จบ อยู่ในเครื่องเดียวเลย ภาพที่ 4 laptop laptop นี่นะครับ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า laptop แต่ว่าภาษาไทยจะเรียกกันว่าโน้ตบุ๊กนะครับนะ นี่นะครับก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์ ภาพที่ 5 นี้นะครับ เสื้อผ้าเสื้อผ้านี่ก็คือชี้ไปที่นี่นะครับ ทั้งเสื้อและกางเกงนะครับนะแต่มาเขียนไว้ตรงนี้ก็คือ cloth นะครับ ภาพที่ 7 DVD นี่ก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ใช้แล้วนะครับ นี่แผ่น DVD เนี่ยนะครับนะ มาคู่มารวมจบเบ็ดเสร็จอยู่ในดิจิทัลในสมาร์ทโฟนจบเลย ภาพที่ 8 คือ cell phone นี่แหละครับ cell phone หรือว่า mobile phone ตัวนี้นะครับแทนที่จะเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกในการทำธุรกิจหรืออะไรต่างๆ แต่กลายเป็นปัจจัยที่ 5สำหรับชีวิตมนุษย์ตอนนี้แล้วนะครับ พยายามอย่าดูนานเกินไปนะครับ เดี๋ยวเหมือนข่าวที่คุณครูเพิ่งดูมาเมื่อวานวันซืนนะครับ เด็กนักเรียนดูมากจนตาเลือดออกเลยนะครับ ก็เป็นไปได้ วันหนึ่งหนึ่งนะครับนะ cell phone นะครับ หรือว่าสมาร์ทโฟนหรือว่า mobile phone ก็แปลว่าโทรศัพท์มือถือหมดเลยนะครับสมาร์ทโฟนนี่หมายถึงว่าโทรศัพท์ที่มีลูกเล่นหรือว่ามี smart แปลว่าสวย แปลว่างาม แปลว่าดี แปลว่าฉลาด แปลว่าเก่งแปลว่าสุดยอดนะครับนะ แต่ว่าถ้าโทรศัพท์มือถือนี่คือ cell phone กับ mobile phone นะครับสมาร์ทโฟนนี่คุณครูเสริมเข้าไปเท่านั้นเอง ภาพนี้นะครับ money money คือเงินทั่วๆไปนะครับ แต่ถ้าเป็น bank note นะครับ bank note ศัพท์นี้จำไว้เลยนะลูก แปลว่าธนบัตรนะครับ ถ้าเงินที่เป็นใบๆนะครับเขาเรียก bank note ถ้าเป็นเหรียญก็เรียกว่า coin นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับนะอยู่ติดกับเงินนะครับ เลยก็ดูยากนิดหนึ่ง นั่นก็คือเป็น credit card นะครับ นี่อยู่ติดกับเงินไม่ใช่เงินนะครับ นี่คือบัตรเครดิตนะครับ แล้วก็ภาพสุดท้ายนะครับ ภาพนี้ก็คือ backpack back แปลว่าหลังนะครับ pack ก็แปลว่าแพ็คของนะครับ แต่นะที่เราพูดกันอยู่ทุกวันช่วยแพ็คสิ่งโน้นสิ่งนี้หน่อย ก็คือเป้หรือกระเป๋าสะพายนะครับ เรียกว่า backpack เป็นนั้นว่าหน้าที่ 101 ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันในหน้าที่ 102 ต่อครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.